สวัสดีครับถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตเครื่องอัดถ่านตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้สังเกตได้ว่าจะ มองผิวเผินอาจจะไม่ต่างกับตัวเดิมครับที่เป็นสีส้ม แต่สังเกตชุดอุปกรณ์หลายอย่างมันจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยเฉพาะ ชุดเหล็กชุดโครงแล้วก็ความแข็งแรงทนทานมันไม่ใช่ดิไม่ใช่ความแข็งแรงทนทาน หลายๆอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนหมดก็คือผมเพิ่มขนาดเพิ่มความหนาของเหล็กแต่ละชิ้นด้วยนะฮะแล้วก็ ให้มันดูใหญ่ขึ้นนั่นแหละ เอาง่ายผมจะทำให้มันดูรองรับขนาดอุตสาหกรรมได้มากที่สุดนะ ที่จริงไอ้เครื่องส้มมันก็ทำงานระดับอุตสาหกรรมได้นะครับทำงานทั้งวันได้เหมือนกันความทนทาน ในชุดชิ้นส่วนที่ผมทำไว้มันดีอยู่แล้วนะสำหรับผมนะ แต่ว่าก็ยังมีหลายท่านที่ยัง เคลือบแคลงสงสัยนะว่ามันจะไปได้จริงๆหรือเปล่า ก็คือมัน เหนื่อยจะอธิบายครับก็เลยตัดสินใจ หาทุนสร้างเครื่องใหม่ขึ้นมาเลยก็คือเครื่องนี้ ครับ เครื่องนี้จะใช้2มอเตอร์นะครับมอเตอร์ยังเป็นมือ2อยู่ที่ผมใช้อยู่จะใช้มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์หลัก แล้วก็มอเตอร์เล็กเป็นมอเตอร์สำรองเอ้ยไม่ใช่มอเตอร์สำรองดิเป็นกำลังรองก็คือ ใช้ขับเคลื่อนตัวนี้ตัวถังป้อนนะครับ จะแยกมอเตอร์กันกับชุดอัดกับถังป้อนก็คือแยกมอเตอร์กัน จากปกติเครื่องนั้นจะใช้มอเตอร์ตัวเดียวขับทั้งระบบนะฮะ มันก็จะแตกต่างกัน ชุดตัดชุดควบคุมชุดตัดอันนี้ผมจงใจทำกล่องเล็กฮะก็คือ ความชอบส่วนตัวนั่นเองมันดูแบบ กระทัดรัดดี <laughs> แต่บอกเลยว่ามันไม่สมกับเครื่องอย่างแรงเลยก็กะว่าจะถอดจากเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้ก็คือ ระบบงานที่ผมจะทำก็คือจะเป็นการผสม การนวดแล้วก็อัดฮะใช้ทั้งหมด3เครื่องนั่นเอง เพราะว่าเครื่องนั้นจะเป็นกลายเป็นเครื่องนวดชุดตัดจะไม่มีประโยชน์ไม่ต้องใช้แล้วนะครับเครื่องนั้นจะใช้แค่ระบบไฟบางส่วน ที่ผมจะยังเหลือกล่องไว้อยู่นะครับก็คือจะใช้ระบบตัวไฟให้แสงสว่างตรงนี้ นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำด้วย เดี๋ยวมองให้ดูอีกมุม ก็กะว่าจะทำตู้ควบคุม มอเตอร์ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ใช้สวิตช์แบบ safety ไปก่อน แบบ safety breaker ไปก่อน นะ ในอนาคตก็มีแผนว่าจะทำแน่นอน นะครับก็ชุดลูกปืน ตัวนี้กับตัวนั้น คนละเรื่องกันเลยนะครับความ ใหญ่ ใหญ่กว่ากันเยอะเลยเพราะชิ้นส่วนเครื่องใหม่จะเน้นแบบขนาดที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นนั่นเอง นะ แต่โดยรวมแล้วโครงสร้างภายในอะไรระยะอะไร ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้แตกต่างกันมากก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามอยู่นะครับก็จะพยายามเอาลงเรื่อยๆถ้าไม่ขี้เกียจนะครับผมขอบคุณมากครับ